เกณฑ์การประเมินนำเสนอใช่ไหมคะเพราะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนประเมินตัวเอง นะคะ นักเรียนเขียนชื่อ เรื่องโครงงานตัวเองนะคะ และเดี๋ยวเวลากลุ่มที่หนึ่งประเมิน กลุ่มที่สองและกลุ่มที่เหลือจะต้องประเมินเพื่อนด้วย เพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มนี้ประเมินกลุ่มอื่นเสียงดังไหมคะ กลุ่มอื่นคุยไหมคะ ไม่นะคะโอเค สมาชิกกลุ่มมารับ แบบประเมินก่อนค่ะเรียนรีบประเมินเลยค่ะ วันนี้ต้องเร่ง รีบหน่อยเพราะว่านักเรียนเสียเวลาอันนั้นคือ
สองหนึ่ง
เมือง
โนราอู่นาข้าว รางน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกตะลุ น้ำพุร้อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือคำขวัญของจังหวัดพัทลุงนะครับ โครงงานที่พวกผมได้จัดทำขึ้นเนี่ยคือโครงงานที่มีชื่อว่ากว่าจะเป็นข้าวนะครับ ส่วนที่มาและความสำคัญ เชิญคุณลุงเลยครับ
ที่มาและความสำคัญนะครับ อย่างแรกเลยที่มา ผมมีความสงสัยว่ากว่าจะมาเป็นข้าวเนี่ยมันต้องมีกรรมวิธียังไงบ้าง เนื่องจากในโรงอาหารของโรงเรียนเนี่ย เด็กนักเรียนทานข้าวกันแบบ เหลือมากเลยครับ มีข้าวเหลือใน กระมัง คือเยอะมากก็เลยทำให้ผมสงสัยว่ากว่าที่จะมาเป็นข้าวเนี่ย มันต้องมีกรรมวิธีหรือว่าวิธีอะไรบ้าง ถึงจะกลายมาเป็นข้าวแต่ละเมล็ดหรือว่าแต่ละกระสอบครับ
งาน 1เพื่อศึกษาขั้นตอนของการปลูกข้าว 2เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของข้าว ประโยชน์ของข้าว ประโยชน์ของโครงงาน 1ได้ ศึกษาขั้นตอนวิธีของการปลูกข้าวทุกขั้นตอน 2ให้นักเรียนเห็นถึงคุณค่าของประโยชน์ของข้าว
ขั้นตอนการทำโครงงานนะคะ 1 คือเริ่มจากการคิดหัวข้อโครงงานและนำเสนอครูที่ปรึกษาโครงงานค่ะ 2 นะคะคือการรวบรวมและศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับโครงงานที่เราจะไปทำ 3 คือการ คิดคำถามหรือว่าหาสิ่งที่เราสนใจเพื่อไปสอบถามผู้ที่รู้ค่ะ 4 คือลงพื้นที่และสอบถามผู้ที่รู้ 5 รวบรวมข้อมูล 6 ทำโครงงานและก็ 7 นำเสนอโครงงานค่ะ
วิธีการปลูกข้าวเนี่ย ข้าว เริ่มแรกจะเริ่มจากการที่เป็นเมล็ดแบบนี้ เริ่มจากเมล็ดเนี่ยชาวนาเนี่ยจะนำไปสู่ขั้นตอนการแช่น้ำแช่ไว้ประมาณ 1-2 คืน หลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็จะไปไถแปลในนาเพื่อให้นาเนี่ยเป็นเทือกเพื่อให้ง่ายต่อการนำข้าวเนี่ยไปหว่าน การปลูกข้าวเนี่ยมี2วิธีทั้งหมด คือวิธีการหว่านลงไปในแปลงนาใหญ่โดยตรงเลย กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาไปทำเป็นต้นกล้าก่อนไอ้ต้นกล้าตัวนี้มีอายุอยู่ประมาณ 15 วัน ชาวบ้านก็บอกว่าเมื่อครบ 15 วันเนี่ย ควรที่จะใส่ปุ๋ย1ครั้ง แล้วก็ดูแลปรับระดับน้ำให้ดีอย่าให้น้ำสูงกว่าข้าวข้าวอาจจะตายได้ และนี่คือต้นข้าวที่ผ่านไปเป็นเวลาประมาณเกือบ1 เดือน ต้นข้าวขนาดนี้จะเป็นต้นข้าวที่ชาวนาจะนำไป ทำในการดำ ครับ ส่วนนี้ต้นนี้เป็นต้นข้าว ที่ผ่านไปเป็นเวลาประมาณเกือบ2 เดือน ชาวบ้านก็จะใส่ปุ๋ยอีก1 ครั้ง ในขณะที่ต้นข้าวที่ โตขนาดนี้แล้วเนี่ยปัญหาหลักๆของชาวบ้านเลยก็คือหอยเชอรี่และนก นกอาจจะมาแทะกินต้นก็ได้ แล้วหอยเชอรี่เนี่ยส่วนมากจะมาเกาะอยู่ตามบริเวณลำต้นทำให้ต้นข้าวเนี่ยออกผลได้ช้า แล้วก็เติบโตช้าไปด้วยครับ หลังจากนั้นถ้าชาวบ้านดูแลเสร็จแล้วเนี่ยผ่านไปอีกเกือบ3 เดือน นี่เป็นระยะที่ข้าวกำลังท้องอยู่ครับ นี่ข้าวกำลังท้อง เมื่อข้าวท้องเสร็จแล้วเนี่ย ผ่านไปอีกประมาณสัก1-2 สัปดาห์ข้าวก็จะเริ่มออกรวงเป็นสีเหลืองพร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ครับ การเก็บเกี่ยวเนี่ยเมื่อก่อนจะใช้วิธีการที่แบบใช้แกะในการเก็บเกี่ยว หรือในตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาโดยการใช้รถเกี่ยวข้าวเข้ามาเกี่ยว แต่การเกี่ยวข้าวด้วยรถเกี่ยวข้าวเนี่ยก็มีต้นทุนที่สูงเช่นเดียวกัน ทำให้ชาวบ้านหลายคนก็อาจจะขาดทุนได้ในขั้นตอนนี้ครับ หลังจากนั้นชาวบ้านก็จะนำไปตากแดดจนได้เป็นลักษณะแบบนี้แห้งๆ แล้วก็จะนำไปลงสีเพื่อสี การสีก็มีอีก2รูปแบบก็คือสีกับลงสี การสีกับลงสีเนี่ยคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยจะน้อยกว่าการสีแบบข้าวซองมือ ข้าวซองมือเนี่ย จะคงคุณค่าทางโภชนาการไว้สูงกว่า เพราะว่า จมูกข้าวและรำข้าวจะออกไปจาก เมล็ดข้าวเนี่ยประมาณแค่ 30% เอง แต่ว่าโรงสีเนี่ยออกไปทั้งหมดเลยครับ
ผลการดำเนินงานนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ากระบวนการต่างๆ กว่าจะมาเป็นข้าวเนี่ยมีขั้นตอนที่ซับซ้อนวุ่นวายแถมชาวนาแต่ละคน ก็ยังต้อง ใช้ ความเหนื่อยยากลำบากมากมายในกว่าที่จะได้ข้าวมา ยิ่งกับพวกศัตรูในการทำนาอีกมันเป็นปัญหาใหญ่มาก แต่ทำไมปัจจุบันคนเราถึงไม่สนใจ สรุปได้ว่าการที่เราจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนี่ย มันมีความวุ่นวายยุ่งยากและลำบากของชาวนามาก เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเห็นคุณค่าและให้ประโยชน์กับชาวนาค่ะ
มีการ ที่ไปสัมภาษณ์ไหมคะ
จะอยู่ในคลิปครับ อยู่ในคลิป
นี่คือไปที่ไปสัมภาษณ์ชาวนาใช่ไหมคะ
นี่ไปสัมภาษณ์โรงสีขนาดเล็กครับ
แล้วก็จะมี มันจะมามันก็จะมีช่วงแรก
อันนี้คือช่วงหลังแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คลิปนี้ส่งคุณครูใน
Gmail ก็ได้
Gmail คุณครูส่ง Gmail ให้หรือยังคะ
ยังครับ
ยังนะคะ วันนี้ส่ง ตัวเล่ม
วิดีโอ
แล้วก็ อันนี้เดี๋ยว ส่งเพื่อประเมินอีกทีนะคะ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มที่สอง ชื่อโครงงานว่า ข้าวไทยวิถีไทย มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ ครับผมนายพัทรพงษ์เจริญเนียเลขที่6ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธมลวรรณ เรืองพรหมเลขที่ 11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวดี พรหมรัตน์เลขที่ 20 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออมปริยาหมดยัดค่ะเลขที่ 22 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัญญาวงศ์ทิพย์เลขที่ 24 ค่ะ ที่มาและความสำคัญ หากจะนึกถึงสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์แล้ว มีสิ่งหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามไปค่ะ ซึ่งสำหรับคนไทยเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งสิ่ง ที่สำคัญไม่แพ้อย่างอื่นเลยค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อจะกล่าวถึงสิ่งที่สำคัญแล้วเนี่ยอาจจะนึกถึงน้ำหรืออากาศ แต่สำหรับคนไทยแล้วมีอยู่อีกหนึ่งสิ่งค่ะที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือข้าวค่ะ ข้าวคนไทยบริโภคมาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ข้าวนั้นก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตงอกงามมาได้ด้วยตัวเองค่ะแต่จำเป็นต้องได้รับการดูแลและทะนุถนอมอย่างเข้มงวดค่ะ เพื่อผลผลิตที่ได้คุณภาพค่ะ จากกลุ่มบุคคลที่อยู่เบื้องหลังซึ่งเรียกว่าชาวนา ดังนั้นหากเราจะกล่าวว่าชาวนาเป็นผู้ที่ปลูกข้าวและเป็นผู้ที่ปลูกความเป็นไทย นี่คือกลุ่มบุคลากรที่สำคัญอย่างยิ่งของประเทศเลยค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาของคนไทย 2. เพื่อศึกษาการดำรงชีวิตบนวิถีพอเพียงตามความคิดและความเชื่อของคนไทย 3. เพื่อให้นักเรียน ได้ศึกษาวิธีการทำนาปลูกข้าวจากชาวนา ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงานนะคะ 1. ได้ทราบถึงความเป็นอยู่ของชาวนา 2. ได้ทราบถึงวิธีการทำนาปลูกข้าวจากชาวนา 3. ได้ทราบถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของไทยค่ะ
ครับสำหรับวิธีการทำโครงงานนะครับหนึ่งเลยก็คือต้องกำหนดหัวข้อก่อน สองจะเป็นการวางแผนในเรื่องที่จะทำสาม ลงมือปฏิบัติและลงพื้นที่ สี่สรุปและ นำเสนอ
ในการทำนานะคะมีสองประเภทก็คือการทำนาปีกับการทำนาปรัง วิธีการทำนานะคะหนึ่งการเตรียมพันธุ์ข้าวสอง ก็คือการ ปลูกข้าวค่ะ การปลูกข้าวโดยหว่านเมล็ดพันธุ์ลงในที่นาที่เตรียมไว้โดยการ ไถนา ซึ่งการไถนาโดยตรงเรียกว่า direct seeding ค่ะ การไถนามีการไถดากไถแปร สามการดูแลรักษาในการเจริญเติบโตของต้นข้าวตั้งแต่การหว่านเมล็ด ต้นข้าว จะต้องการน้ำและปุ๋ยในการเจริญเติบโต ในระหว่างนี้อาจจะถูกโรคหรือแมลงศัตรูพืชทำลายได้ คือทำให้ต้นข้าวแห้งตายผลผลิตต่ำและทำให้คุณภาพของเมล็ดข้าวไม่มีมาตรฐาน ดังนั้น นอกจากจะมีการปลูกที่ดีแล้วยังจะต้องมีการดูแลรักษาที่ดีอีกด้วย
สี่นะครับการเก็บเกี่ยว จะทำได้หลังจากต้นข้าวออกดอกแล้วประมาณ 28-30 วัน การเก็บเกี่ยวทำได้ด้วยกัน 2 วิธี คือการเก็บเกี่ยวโดยใช้เคียว การใช้เคียวสามารถเก็บเกี่ยวได้ทีละหลายๆรวง และ ในการเกี่ยวข้าวนั้นคอรวงไม่จำเป็นต้องยาว เพราะชาวนานั้นจะมัดเป็นกำกำ และ 2 การเก็บเกี่ยวด้วยแกะ การเก็บเกี่ยวด้วยแกะจะทำได้เมื่อเก็บเกี่ยวทีละรวง ขั้นตอนที่ 5 การนวดข้าวเพื่อนำเมล็ดออกจากรวงข้าว ขั้นตอนที่ 6 การทำความสะอาดเมล็ดข้าว ในเมล็ดข้าวที่ได้มานั้น จะมีดินกรวดทราย เม็ดลีบหูฟางปนมา ซึ่งจะทำให้ขายไม่ได้ราคา ดังนั้นชาวนาจึงต้อง คัดแยกสิ่งเหล่านี้ออก ขั้นตอนที่ 7 การตากข้าว การตากข้าวเพื่อจะทำให้รักษาคุณภาพของข้าวให้นานยิ่งขึ้น เพราะในเมล็ดข้าวนั้นมีความชื้น จึงต้องตากให้แห้งก่อน เก็บเข้าไปในยุ้งฉาง ก่อนที่จะนำไปสีหรือไปขายต่อไป วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ได้จากการ
ประโยชน์
ทำ
ประโยชน์
บอกแค่ประโยชน์เหรอคะ ในตัวเล่มมีผลที่เกิดจากการทำโครงงานไหมคะ ประโยชน์นั้นคือแน่นอนเราตั้งไว้ว่าเราน่าจะได้ประโยชน์อันนี้ แต่ว่าผลที่เราไปสำรวจไปสัมภาษณ์ ผลนี้มันล้อตามวัตถุประสงค์ถูกไหมคะ เพราะงั้นเดี๋ยวดูในเล่มด้วยนะคะ เก็บตกในเล่มด้วยว่านักเรียนเอามาครบไหมข้อมูลที่ไปศึกษามานะคะ นักเรียนลงพื้นที่ที่ไหนคะ
ที่ นาโหลด
นาโนที่เดียวเหรอคะ ที่เดียวนะคะแสดงว่าสมาชิกกลุ่มได้ไปทุกคนเลยโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงค่ะ พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องบุญคุณของชาวนาค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชิสามวงศ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวนิรดีพรหมนุ่นค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาชูแก้วค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยะชูเกนค่ะ ดิฉันนางสาวปริชยาจันเจือแก้วค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ เนื่องจากคนไทยทั้งในอดีตและปัจจุบันรับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก รับประทานข้าวอย่างน้อยวันละ2 มื้อ ทางนี้ยังนำข้าวไปแปรรูปเป็นอาหารประเภทต่างๆ เพื่อให้ความสำคัญของข้าว อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ แต่ในปัจจุบัน คนไทยไม่ได้เห็นถึงคุณค่าของข้าวเท่าที่ควร ไม่ตระหนักถึงความสำคัญและความลำบากทุกข์ยากของ ชาวนาว่ากว่าที่จะได้ข้าวมาต้องเหน็ดเหนื่อยเพียงใด เพราะได้รับอิทธิพลจากอาหารต่างชาติทำให้มีความหลากหลายในการเลือกรับประทาน คนไทยไม่ได้ประกอบอาหารเอง เลือกที่จะซื้อทำ เลยไม่ได้เห็นคุณค่าของอาหาร ว่ากว่า ที่จะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดมัน ยากลำบากเพียงใด
ประสงค์ของการจัดทำโครงงาน 1. เพื่อศึกษาความแตกต่างของการทำนาในอดีตและปัจจุบัน 2. เพื่อให้เห็นถึงคุณค่าของชาวนา 3. เพื่อศึกษาวิธีการทำนาข้าว ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ศึกษาและเข้าใจความแตกต่างของการทำนาในอดีตและปัจจุบัน 2. เห็นความสำคัญของข้าวและคุณค่าของข้าวค่ะ 3. ได้เข้าใจถึงวิธีการทำนามากขึ้นค่ะ
3สำหรับวิธีการดำเนินงานนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงาน 1. สมุดบันทึก 2. ปากกาดินสอ 3. โทรศัพท์มือถือค่ะ วิธีการดำเนินงาน 1. ช่วยกันคิดและแบ่งหน้าที่ 2. คิดบทที่จะสัมภาษณ์ชาวนา 3. ออกสำรวจและ สัมภาษณ์ชาวนา และ 4. นำข้อมูลที่ได้มารวบรวมและนำเสนอแก่ครูที่ปรึกษาค่ะ
ปัญหาของดินไม่ตรงกับลักษณะพันธุ์ หรือปัญหาดินเค็มจนเกินไป ดินเปรี้ยวจนเกินไป 2. ปัญหาทรัพยากรน้ำ ปัญหาการขาดแคลนน้ำหรือปัญหาน้ำท่วม 3. ปัญหาทางศัตรูพืช 4. ปัญหาของราคาข้าวตกต่ำ 5. ปัญหาภัยแล้ง และ 7. ปัญหาของต้นข้าวที่ไม่ทานต่อโรคค่ะ
ค่ะสำหรับความแตกต่างในอดีตกับปัจจุบันนะคะ ในอดีตจะเห็นได้ว่าเกษตรกรจะใช้แรงงานคนและแรงงานสัตว์เป็นส่วนหลักเป็นหลักค่ะ แล้วก็เกษตรกรจะนำปลูกข้าวไว้กินค่ะ ส่วนในปัจจุบันเกษตรกรจะใช้เครื่องจักรเป็นส่วนใหญ่และใช้เงินทุนเยอะ แล้วก็จะปลูกไว้เพื่อขายค่ะ นะคะ ชาวนาถือเป็นกระดูกสันหลังของชาติ และเห็นว่าชาวนากว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเหนื่อยและยากลำบากเพียงใดค่ะ เพราะฉะนั้น คนในปัจจุบันจะต้องเห็นคุณค่าและความสำคัญของข้าวค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายปัญญานันท์ทองแก้วเกิดครับ
ดิฉันนางสาวกันธิราศรีสุขค่ะ
ครับผมนายจักรินทร์พิทักษ์ครับ ผมนายปิยวัฒน์จันทร์นุ้ยครับ ผมนายอานนท์บุญญานนท์ครับ
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่องชีวิตดีเพราะมีข้าวครับผม ที่มาและความสำคัญเลยครับผมก็คือประเทศที่มาในความสำคัญของโครงงานนี้นะครับผมก็คือประเทศไทยเนี่ยมีการทำข้าวมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วจากหลักฐานทั้งพงศาวดารหรือรูปวาดต่างๆ ก็เห็นว่าวิถีไทยเนี่ยมีการทำข้าวมา เนิ่นนานเลย และกลุ่มเราก็ได้ต้องการที่จะให้ คนรุ่นปัจจุบันได้ศึกษาวิธีการทำนารูปแบบเก่าผสมรูปแบบใหม่ ทั้งการนำเทคโนโลยีต่างๆ และการใช้อุปกรณ์ดั้งเดิมมาในการทำนา ซึ่งกับผมก็ได้ไปลงพื้นที่จริงในวันที่เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 หน้าที่บ้านของสมาชิกของผมก็คืออานนท์ พรหมยานนท์เพราะที่บ้านของเขามีคุณตาและคุณแม่ที่เป็นชาวนาดั้งเดิม และกลุ่มของผมก็ได้ลงพื้นที่ไป สัมภาษณ์คุณแม่ของอานนท์ พรหมยานนท์และได้ไปดูการทำนาจริงเลยครับ
ก็วัตถุประสงค์ของโครงงานครั้งนี้นะคะ เพื่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยอย่างแรกเลยนะคะ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้รู้วิธีการทำนาข้าวและการปลูกข้าวค่ะ 2. เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่าของข้าวค่ะ 3. เพื่อให้เห็นความเหนื่อยล้าและความลำบากของชาวนากว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนะคะ และผลที่ข้าจะได้รับคือทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าวค่ะ และ ทุกคนจะได้รู้ว่าชาวนาลำบากแค่ไหนค่ะ
วิธีการทำนาครับ วิธีการทำนาจะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ก็คือ การทำนาแบบชนิดหว่าน การทำนาแบบชนิดหว่านจะนิยมเป็นส่วนมาก เนื่องจาก ขาดแคลนแรงงานสภาพน้ำจำกัดครับ 2. การทำนาแบบชนิดหยอด การทำนาแบบชนิดหยอดส่วนมากจะทำในพื้นที่เขตสูง พื้นที่ไร่ และพื้นที่ที่ฝนไม่ตกตามฤดูกาล 3. การทำนาดำ การทำนาดำเป็นวิธีการปลูกข้าว แบ่งออกเป็น2ขั้นตอนก็คือขั้นตอนการต้นกล้าและขั้นตอนการดำครับ
ปัญหานะครับปัญหาที่ผมได้ไปสัมภาษณ์มาเมื่อวันที่ 12 นะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นด้านศัตรูพืช หรือจะเป็นแมลงต่างๆนะครับ เช่นหอยเชอรี่จะมีปัญหาช่วงเป็นต้นกล้าของข้าวนะครับ แล้วก็จะมีพวกนกพวกอะไรตอนที่ข้าวออกรวงนะครับ แล้วก็ หนูพวกหนูนะครับ จะมีปัญหาตอนที่ข้าวเป็นต้นโตเต็มที่นะครับ การจัดกำจัด ปัญหาหนูก็คือจะปล่อยน้ำลงในนานะครับ เพื่อจะให้หนูไม่มีที่อยู่นะครับ
จากการศึกษาและสำรวจนะครับ จะเห็นได้ว่าในการทำนาในแต่ละครั้งจะมีความยากลำบากกว่าที่จะได้ข้าวมาต้องใช้ทั้งแรงงานคนใช้ทรัพยากรต่างๆ เงินทุนในการสร้าง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะมีเครื่องจักรต่างๆ ที่ทำให้การทำนามีความสะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาต่างๆ เช่นเรื่องการฤดูกาลฟ้าฝน เรื่องปัญหาสัตว์ศัตรูพืชที่เข้ามากัดกินต้นอ่อนของพืชนะครับ และยังมีวัชพืชต่างๆ ที่ขึ้นมาแทรกแซงทำให้ต้นข้าวโตได้ไม่เต็มที่ จึง แสดงให้ทุกคนต้องเห็นความสำคัญของข้าวนะครับ และ ต้องเห็นความสำคัญของอาชีพชาวนาซึ่งเป็นสันหลังของชาติครับ
ครับผมกับผมก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากห้องม.4/1 ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศการทัพยงค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนางบุญศรีบุญทองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนดาเมืองแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรพลอยนันนกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพจนีคำศรีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอโครงงานสำรวจวิถีชีวิตของชาวนาค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ข้าวเนี่ยเป็นผลผลิตทางการเกษตร เป็นรายได้หลักของประเทศ และยังเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นด้านภาชนะอาหาร หรือประเพณีต่างๆ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าข้าวเนี่ยผูกพันกับคนไทยมาช้านาน ซึ่งในปัจจุบันนะคะ คนไทยไม่ได้เห็นคุณค่าไม่ค่อยที่จะเห็นคุณค่าของข้าวสักเท่าไหร่ กินทิ้งกินขว้างไม่เห็นถึงความยากลำบากกว่าที่จะได้ข้าวมา ซึ่งคนที่จะต้องทุกข์ทรมานกับความยากลำบากนั้นก็คือ ชาวนานั่นเองค่ะ ชาวนาจะต้องตื่นขึ้นมา ต้องเตรียมนาต้องกว่าที่จะได้ข้าวมามันยากลำบาก ก็ ที่จะทำโครงงานนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ชาวนานะคะได้ตระหนักถึงความยากลำบากของให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความยากลำบากของชาวนาค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวนา 2. เพื่อ ให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของชาวนาค่ะ 3. เพื่อศึกษาเรียนรู้วิธีการทำนาและวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างการทำนาในอดีตและปัจจุบันค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นวิธีการดำเนินงานค่ะ วิธีการดำเนินการอย่างแรกเลยนะคะ คือการกำหนดหัวข้อค่ะ ว่าเราต้องการที่จะเอาเนื้อหาเรื่องอะไร เราต้องการที่จะเอาเรื่องอะไรในการศึกษา ต่อมานะคะก็จะเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์ เมื่อกำหนดวัตถุประสงค์เสร็จเราก็จะมารวบรวมข้อมูลค่ะ คือการให้สัมภาษณ์ชาวนาว่าชาวนา สมัยแต่ก่อนกับปัจจุบันมีการทำนาแตกต่างกันอย่างไร มีการทำนามาแล้วกี่ปี เมื่อเรารวบรวมข้อมูลเสร็จแล้ว ต่อมาก็จะเป็นวิธีการนำเสนอสรุปผลงานค่ะ เมื่อเราสรุปผลงานเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำเสนอผลงานค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำนาค่ะ 1. แกะเก็บข้าว 2. รถไถนา 3. โรงสี 4. เครื่องนวดข้าว 5. เครื่องเคียว 6. เครื่องเก็บข้าวค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดิฉันนะคะได้รับหน้าที่ให้ไปสำรวจวิถีชีวิตของ ชาวนาค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้ไปสำรวจนะคะ พบว่าวิถีชีวิตชาวนาของสมัยก่อนแล้วก็ตอนนี้แตกต่างกันมากค่ะ สมัยก่อนจะเป็นการทำนาแบบใช้วิธีธรรมชาติค่ะ ใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวในการ มาทำนาค่ะ แต่ว่าสมัยนี้จะมีเทคโนโลยีเข้ามา เพื่อช่วยทุ่นแรงของชาวนาค่ะ สังเกตได้ว่าเมื่อก่อนจะใช้เป็นการดำนา แต่ตอนนี้จะใช้เป็น เมื่อก่อนนะคะจะใช้เป็นการดำนาแต่ตอนนี้จะมีเครื่องทุ่นแรงเข้ามาช่วยค่ะ เช่น สมัยก่อนใช้ วัวหรือควายในการไถนะคะ ตอนนี้จะเปลี่ยนมาใช้เป็นรถไถค่ะ แล้วก็หลังจากที่ดิฉันได้ไปสำรวจวิถีชีวิตของชาวนานะคะ ดิฉันยังได้ไปสำรวจโรงสีข้าวค่ะ ปรากฏว่าโรงสีข้าวในเมื่อก่อนกับตอนนี้ก็แตกต่างกันมากค่ะ เพราะว่าชาวนาในสมัยก่อนจะใช้เป็นการตำข้าวโดยสากกระเบือกับ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนมาใช้เป็นโรงสีข้าวค่ะ
นะคะพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากเป็นประการเป็น เยี่ยม